เอาละครับไหนๆก็กำลังจะมีกระดานเทรดใหม่แล้วเนี่ยนะครับก็คือ GulfBinance แล้วเราลองไปดูนะครับว่าในแง่ของภาพรวมของ เอ่อ exchange รวมถึงภาพรวมของ Digital Asset Cryptocurrency แบบนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง อยู่กับเราในวันนี้ครับ นายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทย และเจ้าของเพจ แล้วก็ช่อง YouTube Bitcast ที่เราคุ้นเคยกันในนามของนายกบิดพี่บิดนะครับ ศุภกฤษบุญศาสตร์พี่บิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับพี่
อัปเดตกันหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วถือว่าอุตสาหกรรมนี้เหมือนจะแผ่วไปช่วงหนึ่งนะคะ ที่ตลาดอาจจะเป็น crypto winter แต่ว่าดูเหมือนจะมีความคึกคักอีกครั้งหนึ่งในบ้านเรานะคะ การเข้ามาเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งเจ้าใน Exchange ของทาง GulfBinance นะคะ พี่บิดประเมินยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย เอ่อ มันตลาดเนี่ย คือ Binance เข้ามาเนี่ย มันเป็นตลาดให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อไอ้ตัวสินทรัพย์ดิจิทัลได้ง่ายขึ้นอะเนาะ มันเหมือนกับ
อืม
มันเหมือนกับตลาดสดอะ เวลาเราจะซื้อหมูอะ มัน มันมีตลาดเยอะ แปลว่าอะไร แปลว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเข้าถึงสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นง่ายขึ้น การที่มีตลาดมากขึ้นเนี่ย แปลว่าการเข้าถึงของคนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่คุณเฟิร์นพูดถึงตัว Infrastructure ของ Gulf เนี่ยเขาไปจับมือกับ
อืม
เอ ไอ เอส ซึ่งจริงๆคือเจ้าของเดียวกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยไปใช้ resource ที่เขามีอยู่เนี่ย เหมือนใช้ leverage จาก resource ที่เขามีอยู่เนี่ย เขาน่าจะมีฐานในการที่จะ on board คนง่ายขึ้น กระบวนการ เค วาย ซี อย่างเงี้ย ถ้าเรามองดูภาพเนาะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเข้ามา เอ่อ เทรดเนี่ยในกระดาน Exchange เนี่ยมันจะต้อง เค วาย ซี ใช่ไหม ไอ้กระบวนการนี้มันอาจจะทำให้มันสั้นลง แล้วก็แปลว่าเขามีเครื่องมือในการที่จะดึงคนเข้ามาเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ถามว่ามีผลอะไรยังไงบ้าง ผมเชื่อว่ามีผลในแง่ของผู้ใช้เนี่ย หนึ่ง ก็คือได้รับความสะดวกสบาย สอง ก็คือการเข้าถึงได้ง่ายขึ้น สาม การแข่งขันเมื่อมันเกิดมากขึ้นเนี่ย ประโยชน์เนี่ยมันตกอยู่กับผู้ที่เป็นผู้ใช้งานนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยผมยังมองว่าการที่มีตลาดเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ยกระดับ เอ่อ รูปแบบของตัว เอ่อ ไอ้อุตสาหกรรมคริปโตสักเท่าไหร่ เพราะว่า
อืม
ตลาดเนี่ยมันเป็นแค่ที่ซื้อที่ขายอ่ะ คือถ้าเรามองลึกไปกว่านั้นเนี่ยมันควรจะมี
อืมอืม
เอ่อ พอเราเห็นตลาดเยอะขึ้นเนี่ย คนที่ทำเหมือนโปรเจกต์หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนี้เนี่ย อ่า จะเข้ามาพัฒนาหรืออะไรให้เกิดประโยชน์กับคนเนี่ย ผมคิดว่าตรงนั้นอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งมากกว่าที่จะเสริมให้ ตัวอุตสาหกรรมนี้มัน มันเติบโตได้ในระยะยาวนะครับ
ค่ะ
ครับพี่บิดครับก่อนที่จะเข้าไปส่องเรื่องเทคโนโลยีแต่ผมว่าพอมีผู้เล่นใหม่มาแบบนี้อยากให้พี่บิดลองเทียบฟอร์มดูเพราะแน่นอนว่าบ้านเราเองก็มี Exchange ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่เจ้าใหม่มาก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่จะบอกแข็งแกร่งมากๆพี่บิดเทียบฟอร์มแล้วเนี่ยในฐานะของคนที่บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเทรดจะเข้าไปใช้ Exchange เนี่ยควรจะเห็น perspective การแข่งขันนี้ยังไงบ้างครับ
เอ่อ คือผม ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าในแง่ของฟีเจอร์หรือฟังก์ชันเนี่ย ถ้าเทียบกับระดับโลกต้องยอมรับว่า Binance เนี่ยเขามีประสบการณ์ในการทำ Product หรือ Service อะไรเยอะแยะมากมายเนาะแต่พอมาอยู่ในเวทีของ regulator ในประเทศไทยเนี่ยไอ้ฟีเจอร์ฟังก์ชันเหล่านั้นเนี่ยมันไม่สามารถใช้ใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนกับเขาชกมวย
อา
heavyweight เนี่ยแต่พอมาอยู่ในไทยมันจะกลายเป็น lightweight ทันทีก็คือ
โอเค
ต้องลดน้ำหนักตัวเองมาชกในรุ่นรุ่นธรรมดา เพราะว่าไอ้ฟีเจอร์ฟังก์ชันแบบเทรดฟิวเจอร์หรืออะไรพวกนี้ไม่สามารถที่จะทำได้ในกระดานในไทย
อือๆ
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจผมเข้าใจว่าตัวที่เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยยังไงก็เสมอกัน แต่ว่าอาจจะต้องดูในแง่ของ Operation ในแง่ของ Security ว่าใครทำได้ดีกว่ากัน ผมยกตัวอย่างอย่างของในไทยเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเจ้าไหนที่ใช้ตัวที่เป็น ทู เอฟ เอ ที่เป็นลักษณะของฮาร์ดแวร์ในการที่จะล็อกอินเป็นขั้นที่สอง ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น โอ ที พี ซึ่งอย่างของ Binance ถ้าเกิดเขาเอาตัวเทคโนโลยีอันนี้เอามาใช้ก็จะเป็นเจ้าแรกในไทยที่ใช้ในลักษณะที่เป็น โอ ที พี แบบแบบลักษณะที่เป็นฮาร์ดแวร์ อันนี้ก็จะยกระดับเรื่องของบริการในแง่ของ Security นี่ผมผมมองว่าอาจจะต้องไปดูเรื่องของ Service หรือบริการแล้วก็ประสบการณ์ที่เขามีมาในระดับโลก การที่เขาเคยผ่านการโจมตีแบบหนักๆมา เพราะว่าเวลาที่พูดถึง Exchange เนี่ยมันมีเงินอยู่ในนั้นใช่ไหมแฮกเกอร์เนี่ยยังไงเขาต้องพยายามที่จะเจาะพยายามที่จะ attack อยู่แล้ว การที่ถูกเจาะหรือถูก attack ในระดับโลกกับในระดับที่เป็น local เนี่ยมันจะมีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะต้องจับตาดูตรงจุดนี้ฮะ
ต้องยอมรับว่าเป็นจังหวะไม่แน่ใจพี่บิดมองว่าเป็นจังหวะที่ดีพอหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ Binance เองก็เผชิญกับแรงกระทบด้านความเชื่อมั่นนะคะ มีตัว outflow ออกเยอะมากนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องมาจาก เอฟ ที เอ็กซ์ ซึ่งเป็น exchange เหมือนกันเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วในวันนี้เองแล้วก็ exchange บ้านเราบางรายที่มีปัญหาก็ยังไม่ได้แก้ไขได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ วันนี้เองซาวเสียงคนในวงการนะคะ กับการเปิดของตัว GulfBinance เนี่ยมันจังหวะมันใช่หรือเปล่า หรือว่า เอ่อ sentiment ของคนมันจะกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนในวันที่หลายคนบอกว่าตอนนี้ not your key not your coin แล้วนะ
อืมคือผมคิดว่าเรื่องของไอ้ not your key not your coin หรือว่าการที่คนเนี่ยไม่เชื่อมั่นเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นวัฏจักรของมันอยู่แล้ว ก็คือมันก็จะมี
อืม
loop และ cycle ของการที่คนจะกลัวเกิดอาการที่แบบว่าไม่มั่นใจแล้วก็ถอนออกจากตัว Binance หรือว่าตัว Exchange อื่นๆเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาผมก็เห็น loop ของในลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ อย่างเช่น
อืม
เวลาเกิดแฮ็กเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแบบโดนแฮ็กอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกหวั่นๆแล้วเฮ้ยเก็บไว้ดีไหมสักพักคนก็จะลืม แต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นของผมคือคือมุมมองตัวนี้มากกว่าว่าไอ้ cycle ของ เรื่องของ Crypto Winter เนี่ยกับเรื่องเหตุการณ์พวกนี้นะ อ่ามันจะเป็นมันจะแยกเรื่องกันไอเหตุการณ์ที่มันถูก FUD ในในลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้า Binance ผ่านไปได้เนี่ย
อืม
มันจะกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกมุมมองหรือ perception ของคนที่มอง Binance ว่าโอ้โหแข็งแกร่งมากๆเลย
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของความเชื่อมั่นว่าเอ๊ะ
อืม
ขนาดตัวแม่ยังมีปัญหาเลยแล้วลูกจะมีปัญหาหรือเปล่าซึ่งอันนี้เราต้องติดตามดูให้ดีแต่ณสถานการณ์ปัจจุบันผมเห็นเอ่อเท่าที่ผมเห็นเนี่ยเหมือน
ค่ะ
Binance จะเอาอยู่แล้วก็คือเขาพยายามจะโชว์ว่าจริงๆตัว
อืม
Reserve เขาเนี่ยมีแต่คำพูดเนี่ยมันอาจจะบอกไม่ได้ต้องดูว่าการถอนออกหนักๆเนี่ยเขายังสามารถที่จะให้ถอนได้อยู่หรือเปล่าถ้าถ้าถอนได้แปลว่าเขาไม่ได้เอาเงินของลูกค้าไปเล่นแร่แปรธาตุอย่างอื่นครับส่วนเรื่องของอ่า
อืม อือฮึ
ไซเคิลของ Crypto Winter เนี่ยผมผมมองอย่างนี้ว่าจริงๆแล้ว timing ตรงเนี้ยถ้าผมเป็นคนทำธุรกิจนะผมจะเอาจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ที่ที่ลงทุนเหตุเพราะว่าถ้าเราไปรอจังหวะที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยเราจะทำไม่ทันนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองจังหวะที่เป็นไซเคิลแบบนี้ต้นทุนในการลงทุนเนี่ยมันจะต่ำเราสามารถที่จะไป recruit หรือจ้างคนที่แบบว่ามีทักษะมีความสามารถในตลาดเนี้ย
อืม
จะหาง่ายกว่าในช่วงตลาดขาขึ้นเพราะตอนนั้นเนี่ยโหแย่งกันตายแน่นอนคือไม่มีทางที่จะแบบดึงคนมาได้แล้วช่วงนี้มันเป็นการที่ว่าถ้าเราเราสามารถเปิดในช่วงนี้แล้วเรา test ระบบช่วงนี้ค่อยๆทำไปเนี่ยไอตัวที่มันเป็น defect ต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆถูกแก้ก่อนที่มันจะถึงรอบขาขึ้นผมคิดว่าจริงๆ timing ช่วงนี้ก็คือถ้าผมเป็นคนทำธุรกิจนะผมคิดว่าช่วงนี้ผมโอเคนะครับ
อืม
ค่ะ
พี่บิดมาอีกส่วนหนึ่งนะปีนี้ต้องบอกว่าถ้าเทียบเป็นสนามรบก็คือสนามรบนี้มีแต่กับระเบิดเดินไปที่ไหนก็ระเบิดตูมขึ้นมาเดี๋ยวขาขาดบ้างแขนขาดบ้าง เอฟ ที เอ็กซ์ รายล่าสุดไปแล้วนะครับพี่บิดมองมันมีความสุ่มเสี่ยงอะไรที่ตอนนี้เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อแต่มันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะปะทุมาขึ้นอีกครับ
จริงๆแล้วต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าความสุ่มเสี่ยงที่เกิดขึ้นอย่างเคสกรณี เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยเป็นความสุ่มเสี่ยงที่เราระบุได้ยากมากเหตุเพราะว่าความสุ่มเสี่ยงอันนั้นน่ะมันอยู่เขาเรียก off chain มันอยู่มันไม่ได้มี data อยู่ใน blockchain เรามองไม่เห็นมันนะครับมันเหมือนกับมีคนมาเดินมาคุยกับเราแล้วบอกว่าเขาจะทำนั่นทำนี่แต่ในใจลึกๆของเขาอ่ะเขาไม่ได้ซื่อตรงแบบแบบนั้นอย่างเคสของกรณี เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยมันมันชี้ให้เห็นได้ชัดเลยว่าสาเหตุที่ทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเพราะความไม่ซื่อตรงของเขานั่นเองที่เขาเอาเงินของลูกค้าไปเล่นแร่แปรธาตุเอาไปให้อาราเมด้าใช้จ่ายอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยไม่สามารถที่จะระบุได้บนบนบนบล็อกเชน ข้อมูลบนเอ่อเขาเรียกข้อมูลในในบล็อกเชนเนี่ยเขาเรียกว่า on chain data เนี่ยคือเวลาที่คนที่อยู่ในโลกของ decentralized เขาเชื่อเนี่ยเขาจะเชื่อข้อมูลที่อยู่ในใน on chain data เขาจะไม่เอาข้อมูลที่อยู่นอก
อืม
chain เนี่ยมาพิจารณา เพราะฉะนั้นสังเกตหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนที่เขาเชื่อใน decentralized เนี่ยเขาจะเขาจะตีความเสี่ยงในลักษณะที่ไม่ได้อยู่ใน chain เนี่ยเป็นเป็นความเสี่ยงสูงมากไปเลยนะครับ
อ๋อ
เขาถึงได้บอกว่า not your key not your coin ไงการไปฝากเนี่ยมันเป็นความเสี่ยง เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องรู้ว่าคุณจะบริหารจัดการความเสี่ยงของอของคุณยังไง ถ้าถามว่าแล้วเราจะไปเจอกับระเบิดอะไรยังไง
อืม
อันนั้นน่ะแปลว่าคุณยังไม่ได้เข้าใจว่าความเสี่ยงมันคืออะไรในโลกของตัว
อืม
decentralized ถ้าคุณเข้าใจนะ คุณจะบริหารจัดการความเสี่ยงได้ หมายความว่าเราไม่รู้หรอกทางนั้นน่ะมันจะมีกับระเบิดอะไร เราก็ไม่ไปเดินทางนั้น
อืม
อันนั้นน่ะคือวิธีการป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุดนะ
อืม
อืม
คริปโตจะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนคะพี่บิด โอ้โห มีหลายปัจจัยกระทบเหลือเกินนะคะบางคนก็โอ้โหกดจมดินเลยก็มีนะคะ
อือ ๆ
แต่หลายคนก็ยังมีความหวังอยู่จริงๆ โลกหลังหลังจากนี้ Digital Asset ที่พี่บิดมองเห็นแล้วกัน มันมันน่าจะเป็นแบบไหนคะ
คือผมคิดว่าวันก่อนเนี่ยไปไปคุยกับอีกอีกท่านหนึ่งก็คุยเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในมุมที่เราเห็นเนี่ยเราอาจจะอยู่ในจุดที่มันเหมือนกับเขาเรียก
อืม
fully detox ไปแล้วก็ได้ เพราะว่า
อืม
อ้อ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจว่าภาพของคนที่มองเข้ามาในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยยังมองภาพไม่ตรงเลยด้วยซ้ำความหมาย
อืม
อืม
คืออะไรความหมายคือคนเห็นแต่เรื่องของราคา คนเห็นแต่เรื่องของกระดานเทรด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวของในตลาด digital asset ครับ
อืม อืม
จริงแล้ว ecosystem มันมันใหญ่มาก ผมยกตัวอย่าง network อย่างเงี้ย Public Blockchain ที่เป็น network ใหญ่ๆ Node Miner หรือคนที่ใช้คนที่ถือคนที่เก็บเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
network ทั้งหมด พวกนี้มันจะเป็น
อืม
Network Effect ที่ที่ที่มันทำให้ตัวระบบเนี่ยมันยังคงอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรามองเห็นภาพใหญ่จริงๆคือเรามองขึ้นมาแบบอยู่บนฟ้าแล้วมองลงมาในโลกของ Digital Asset เนี่ยเราจะเห็นแค่ตลาดกับราคาเป็นแค่ส่วนเดียวของตัวอุตสาหกรรมนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
ถึงแม้อย่างผมอย่างยก worst case ของของตลาดอย่าง Binance สมมุติว่าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นจริงแล้วมันตายไปเกิดขึ้นเนี่ยนะ
อืม
แบบซ้ำลงไปอีกนะแต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะตัวระบบมันก็ยังอยู่บล็อกเชนก็ยังอยู่นักพัฒนาก็ไม่ได้ตายไปกับ
อือๆ
Binance ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆแบบในเทอมของธุรกิจแล้วกันนะสมมุติว่าตลาดดาวโจนส์เนี่ยคือเขาไซฟอนเงินลูกค้าสมมุติว่าคนเก็บรักษาหุ้นอะไรเนี่ยนะอยู่ในนั้นแล้วก็ไซฟอนถามว่าธุรกิจของ อ่า คนที่ดำเนินธุรกิจยังอยู่ไหม Apple ก็ยังอยู่ Microsoft ก็ยังอยู่ ตลาดไม่อยู่ ราคามันตก แต่ธุรกิจยังดำเนินอยู่เนี่ย ความหมายคือมันก็ไม่ได้ตายนะ เพียงแต่ว่ามันก็จะไปหาจุดสมดุลของมันเอง แล้วสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการใช้งานเกิดประโยชน์กับคนใช้งานจริงๆอะ เดี๋ยวเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะกลับมาเองในอนาคต เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมองว่า เท่าที่ผมดูแล้วผมเห็นวิวัฒนาการของมันเนี่ย คนที่ทำเรื่องของพัฒนาเนี่ยเขาไม่ได้หยุดพัฒนาเลยนะครับ เราเห็น
อือฮึ
progress ของการพัฒนา เห็น progress ของการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ซึ่งมันอาจจะเกิด มันอาจจะไม่เกิด ไม่รู้ แต่สิ่งเหล่านี้ผมเห็นการพัฒนาแล้วเริ่มมี
อือฮึ
adoption เล็กๆเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้เป็น sign ที่ผมคิดว่ามันดีสำหรับตัวความเป็น healthy ของตัว public blockchain พวกนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่บิดมาก อันนี้พี่บิดนะคะ ไม่ใช่พี่หนึ่งจักรวาล หลายคนบอกหน้าเหมือนพี่หนึ่งจักรวาลนะคะ
เดี๋ยวผมจะเอาเปียโนมาตั้งตรงนี้แหละ
อันนี้ <laughs> เดี๋ยวคนยิ่งเข้าใจผิดไปใหญ่ ขอบคุณนะคะพี่บิดที่วันนี้มาคุยกัน
พี่บิดขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
คุณศุภกิจบุญสารนะคะ นายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะคะ แล้วก็เจ้าของ YouTube Bitcast นะคะ ก็ไปตามฟังกันได้ค่ะ ตลาดเนี่ยจริงๆ ถ้ามีเยอะขึ้น Binance ที่จะเข้ามาร่วมกับ
อืม
Gulf เองก็น่าจะเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นนะคะ รวมถึง เค วาย ซี ก็อาจจะสะดวกด้วยผ่าน เอ เอส เนี่ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่า Binance Global กับ Binance ที่มาร่วมกับ Gulf ในประเทศไทยอาจจะเป็น Service นะคะที่ไม่ได้เหมือนกัน เนื่องจากว่ามีฟีเจอร์ที่อาจจะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลต.แต่ก็ต้องไปดูเรื่องของ Security เรื่อง Service ต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนอนาคตของคริปโตก็พี่บิดย้ำชัดนะคะว่าตลาดกับราคาไม่ใช่ทั้งหมดของ Digital Asset นะคะ ก็ถือว่านี่เป็นมุมมองที่นำมาฝากกันสำหรับเรื่องนี้ค่ะพี่วิทย์ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ